สวัสดีครับทุกคน วันนี้เนี่ยต้องบอกเลยว่าเป็น mission ที่บ้านของผมเนี่ยตั้งใจทำกันขั้นสุดเลย เราเนี่ยจะทำการปลอมตัว
ครับผม
ปลอมตัวกันทั้งบ้านเลย แบบไม่ให้คนรู้เลยว่าเป็นเรา ทีมงานสุดพิเศษของผมเนี่ยก็ได้เตรียมชุดวิกนะครับผม ผมของผมเนี่ยสามารถทำไม่สามารถทำอะไรได้เลยจริงๆ เพราะฉะนั้นเราต้องใช้วิกให้เป็นประโยชน์
ครับ
ส่วนมากกี้เนี่ยก็จริงจังขั้นสุดเพราะว่าหน้ามากกี้เนี่ยเป็นหน้าที่คนเนี่ยจำได้มาก เขาก็เลยมีช่างแต่งหน้าสุดพิเศษมา มาทำให้ไม่ใช่ทำให้สวยนะทำให้ไม่รู้ว่าเนี่ยคือมากกี้ ส่วนเด็กๆเนี่ยผมก็จะเอาเสื้อผ้าที่ได้มามีคนให้ พวกนี้เรามาใส่
อา
นะของเขาของเขาน่าจะค่อนข้างง่าย เราสี่คนเนี่ยจะไปขายของกันที่ตลาดนะครับผม
อา โอเค
เราได้ทำการจองพื้นที่เรียบร้อยแล้วในตลาด ตลาดนั้นก็เป็นตลาดแบบที่เขามาขายของสดขายของอะไรกันในนั้น
ตลาดสดขายของอา
เราก็จะไปขายของเขาด้วย และจะเป็นยังไง เดี๋ยวเราไปดูกัน แต่ตอนนี้เนี่ยไปก่อนช่างแต่งหน้ามาแล้ว
Makeover ครับ
ไปครับ
เพราะว่านี่มันคิ้วเยอะไง
ใช่ลบลบคิ้ว
ให้เออเป็นลบคิ้ว
หรือทำให้ดูแต่งไม่เป็น
อืม อ่าได้อย่างนั้นได้อย่างนั้นได้
อ่าอ่า
แต่งไม่เป็น เอาให้วันนี้เขาน่าเกลียดที่สุดเลยครับ
เฮ้ยให้ดูเป็นอีกคนดีกว่า
โอ้
เออ
อ๋อโอเคโอเค
ให้ดูเป็นอีกคนดีกว่า
ให้ดูเป็นอีกคนดีกว่าเออ
เธอดูแบบว่าเหมือน
<chuckles> ดูสะใจผิดปกติ
เออดูสะใจ
<chuckles>
ไม่ใช่ เพราะว่าเธออ่ะ เธอทำอะไรมันก็ดูสวยไปหมดไง
เกินไป
นึกออกไหมโจทย์วันนี้คือห้ามสวย
อ๋อ นี่คือเสื้อลูก
ความความ
ถูกต้องมาก <chuckles>
นี่คือเสื้อลูกนะจ๊ะบวกกับกางเกง
เออ
ใช่เลย
ถูกต้อง
เออดีนะ ดีนะ
เอ้ย
เออ
เกี้ยวคิ้วคือมงกุฎของใบหน้าหายไปแล้ว
<chuckles> เชี่ย <chuckles>
เอาอีก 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 เอาอีก
เฮ้ย
เหมือนคนกระ
คิ้วมันแบบ
ไม่ต้องขออะไรเงียบเงียบเอาของตัวเอง
หรอหรอ ผมขอดูวิกผมเลยครับ วิกผม
ได้เลยครับ อยู่ในกระเป๋าสีดำครับพี่ป๊อก
แอบคิดว่าอันนี้มัน มันก็ดูออกว่าเป็นไอ
<chuckles>
ดูออกไหม ถ้าพี่เจอผมข้างนอกพี่จะรู้ เอ๊ะ อย่างงี้ป่ะ
คนเดียวอาจจะไม่ถ้ามาทั้งหมดมันลิงก์กัน
เออ
อ่าก็ถ้างั้นคนนึงยืนขายอยู่อีกคนนึงก็ทำเป็นจัด
อืม
เออ
ของอย่าไปยืนคู่
ถ้ามันเอ๊ะแล้วมันเอ๊ะหนึ่งสองสามเงี้ย
อืมมันเอ็นหนึ่งสองสาม
เออ
อ่ะ option หนึ่ง
อันอันเมื่อกี้เนียนกว่า
อันเมื่อกี้เนียนกว่า
ใช่เพราะมันติดหู
อันนี้มันจะแบบ flashback ตอนพี่ป๊อกผมสั้นนะ
เอออันนี้ไม่ได้อันนี้ไม่ได้
อันนี้ไม่ อันนี้ อันนี้ไม่ได้
<chuckles>
อันเนี้ยมันดูปลอมไป
อ๋อมันดูทำดี
อันแรก
อันแรก
อันนี้รู้ว่าเป็นวิกอันนี้ไหมแบบบาร์บี้
<chuckles> แต่แต่แต่มันชอบแต่มันชอบ
ใช่ อ่ะเหมือน Barbie girl เลยอ่ะ
เอ อ
อันแรก อันแรก โอเค เฮ้ย
เอ้ย
ดีเออ ปากขอใหญ่กว่านี้นิดนึง
ถูกต้องครับ
ทำไมพี่กี้ไม่ใส่วิกผมสั้นอันนั้นน่ะ
แทบจะหลังๆวิกอันนั้นใช่ไหม
อ๋อเออ
สั้นเลยอ่ะเนี่ย
แม่ค้าผมสั้นไปเลยโอ้ยแต่มันสั้นไปไหม
พี่กี้แอบแอบสวมแกล้งๆได้ไหม
เออลองสวมแกล้งๆได้สิ
เออ
อ่า
เออ
เนี่ย
ดีกว่าดีกว่า
อ่า
แล้วขอลองแกล้ง
ดีกว่า
โอ้ยเออว่ะ
นะคนที่จะจำไม่ได้
ผมว่าผมว่าลูกผมเนี่ยจะจะช็อกมากตอนไปรับโรงเรียน
บางทีฉันก็สงสารลูกตัวเองเหมือนกันนะ ที่ต้องมาทำอะไรแบบนี้ ฉันก็สงสารลูกฉันเหมือนกัน
Mommy! Daddy!
ไม่ชอบเหรอฮะ
ไม่ชอบ wig
แล้วแบบนี้อย่างนี้โอเคไหมครับ โอเคมิก็ชอบใช่ไหมครับ
I don't like the wig.
ไม่
I don't like the wig, but I like the costume.
You like the costume เรื่องของเรื่องเนี่ยวันนี้เราอ่ะจะดูซิว่าถ้าเราปลอมตัวคนยังจะจำได้ไหมเห็นในหนังในละครไหมที่แบบว่าโอ๊ยพระเอกปลอมตัวเป็นผู้หญิงนางเอกปลอมตัวเป็นผู้ชายปลอมตัวอย่างงู้นปลอมตัวอย่างนี้ในเรื่องไม่เห็นมีใครจำได้เลย
อ๋อ แต่วันนี้เดี๋ยวเราจะมาดูกันว่าคนเขาจะจำพวกเราได้ไหมคราวนี้ จะห้ามมีก้ามีย่าเรียก daddy mommy คุณต้องเรียกผมว่าพ่อเรียกว่าแม่
แม่พ่อแม่
พ่อพ่อครับแม่ครับคุณเนี่ยต้องตั้งชื่อของคุณด้วย
ตั้งชื่อตัวเอง
Nico, Nico, Nico.
ไม่ได้มันฝรั่งไป
เอ้ยมันฝรั่งมันเท่ไป
อุ้ยรู้แล้ว มิก
มิก
มิกอ่ะ
อ่า
ชื่อเดียวกัน
ตอนแรกเดี๋ยวนี้
แต่เดี๋ยวคิดว่ามิก้าต้องชื่อน้องมิก
น้องมิก
น้องมี
อ่ะ
นักมิกนักมี
แล้วมิย่าเรียกอะไรมิย่าชื่ออะไรเดียว
มี มีชื่อของมีเป็นน้องมีไหมอะ
น้องมีเหรอ
เออดีก็ได้ได้
ใช่มี
อะไรนะ
น้องมี
น้องมี
อ่า N W E เดี๋ยวต้องเปลี่ยนชุดด้วยนะ
เดี๋ยวต้องเปลี่ยนชุดนะเดี๋ยว
นี่แหละ
ชุดปลอมตัวของคุ ณ
I don't like this.
นั่นแหละ
I don't like this.
นั่นคือชุดน้องมี
I don't <laughs> like it.
เนี่ยอ๋อนี่ชุดชุดน้องมิก
นี่ นี่
ไหนน้องมี
น้องมิกน้องมิกโชว์หน่อยกลางโชว์หน่อย นี่นี่โชว์ให้หมามีดู โชว์ให้หมามีดูทั้งคู่เลย
ชูให้คุณแม่ดู
โชว์ให้คุณแม่ดูหน่อย
เพื่อมามา
โอเคอ้าวเปลี่ยนชุดครับผมชาลา น้องนีและน้องมิก
น้องนีและ
น้อง
น้องมีเนี่ยแหละหน้าอย่างนั้นผมอย่างนั้นแหละน้องนีเหมาะมาก
มิก ถูกต้องเลย
เอา
ขายอะไร How I look like.
ขาย ขนมครับ
Yeah, that's even look how I style.
เราจะ เราจะไปขายขนมเค้ก
ขายขนมเค้ก
What?
แล้วเราจะดูซิว่าคนที่เขามาซื้อขนมเค้กเราอ่ะ
เขาจะจำเราได้
เขาจะจำเราได้ไหม
Did it.
ถ้าสมมุติว่าคนมาแบบว่าอันนี้ใช่น้องมีก้าหรือเปล่าคะอันนี้ใช่น้องมีย่าหรือเปล่าคะแล้วหนูก็บอกว่า
ชื่อมิกครับ
ไม่ใช่ครับ ชื่อมิกครับ
อ่า
อย่างนี้นะ แล้วถ้าเขาบอกว่า อ๋อ โอเคค่ะ ขอโทษค่ะ ก็จบแปลว่ายังไม่ไม่แพ้ แต่ถ้าเขาบอกว่าถ่ายอะไรอยู่หรือเปล่าอะมีก้า แปลว่าบูมแพ้
แหม
โอเคนะคะ
มีก้าต้องแพ้อยากให้มีก้าแพ้อะ
ถ้าชนะเอาไปเลยจิ๊กซอว์คนละอัน
Wait, Mommy, I'm gonna choose my own jigsaw.
เอาไป ไปน้องนีน้องมิกไป
พี่มิก
อืม
เฮ้ยมันมีสแกนด้วยเหรอ
มีช็อกโกแลตฝอยทอง ส้ม เค้กไหมคะ ยี่สิบบาทเองจ้า ยี่สิบบาทจ้า ขนมปังสามสิบบาทจ้า เค้กยี่สิบบาทค่ะ ทุกรสเลยนะ ยี่สิบบาทค่ะ ทำไมไม่มีคนซื้อเลยวะ ไม่มีคนซื้อเลยเนี่ย
มามี
เพราะหมามีทำไมอ่ะ
ไม่
หน้า
ตลก
ตั้งหน้ามันตลกไปเหรอ หน้าตลกแล้วมันขายยากเหรอ ยี่สิบบาทค่ะ มีค่ะ สแกนได้ค่ะมีรสเอ่อช็อกโกแลต
นี่ก็โอน
cookie and cream อันนี้ส้มค่ะ
เอานี้ค่ะ แล้วก็คุกกี้แคนครีมด้วย
ได้เลย
นั่น
สี่สิบบาทค่ะ
เรียบร้อยนะคะ
เรียบร้อยแล้วค่ะ ขอบคุณค่ะ
อันนี้สองอันค่ะ
อันนี้สองอันนะคะ
ค่ะอันอันนี้
อันไหนนะคะ โอเค
สีขาว แล้วก็เอาลูกเกดลูกเกดอันหนึ่งค่ะ เป็นเก้า
เก้าสิบบาทค่ะ ขอบคุณมากค่ะ อืม
อีก็เอกแล้ว
อืม
นี่ไปแล้วครับ คุณพ่อกับน้องนีเตรียมไปขายของ
แล้วเรามาแล้ว อ่ะเดี๋ยวให้พ่อเขาขายไป
ได้เงินเยอะแล้ว มีสองคนมาแล้ว
หรอมิกขายได้เหรอ โอ้มิกเก่งอ่ะ
โหเยอะมิก้าได้เยอะมากเลยนะ ดูสิ We got that one. And look at the coin.
เนี่ยขายของขายของไม่ชวนเขาบอกเอาขนมไหมครับเอาขนมไหมครับ
Hello.
ร้านค้าไม่เรียกลูกค้าเลยอะ
พ่อค้าแม่ค้าไม่เรียกลูกค้า
เออ
ไม่รู้เขินอะไร
เออทำตัวเอง
มันก็โทษใครไม่ได้อะทำตัวเองทั้งนั้น
นี่
นี่ทำไมฉันมาไม่เห็นขายได้เลยวะเนี่ย
เฮ้ยใจเย็นๆมันไม่ได้ขายง่าย
ฮะ เนี่ยเนี่ยไปบอกเขา ยี่สิบบาทครับ ยี่สิบบาทครับอ่าน้องนีขายลูก
อันนี้อะไรคะครีมชีสเหรอคะ
อันนี้เป็นฝอยทองค่ะ มีฝอยทองมีช็อกโกแลต
เอาบลูเบอร์รี่พี่อันหนึ่งลูก
บลูเบอร์รี่อะครับ
หน้านิ่ม
ใช่
บลูเบอร์รี่อันหนึ่งครับ
พี่จำหน้าลูกชายลูกสาวได้
แต่พี่ก็รู้
หนึ่งครับ
พี่จำหน้าลูกชายลูกสาวได้ แต่พี่ก็รู้
นี่ อันนี้บลูเบอร์รี่บลูเบอร์รี่
แบบแบบ
บลูเบอร์รี่อันหนึ่งลูกอันนี้เจ็ดสิบ เจ็ดสิบอันนี้สี่สิบ
เจ็ดสิบเป็นเก้าสิบ
สี่สิบค่ะอาดียูเช็ค
ขอบคุณค่ะ
มองหาความสนุกแล้วลูก
สอง
เจ็ดสิบ
แหม จำจำหน้าน้องก็ได้
ขอบคุณครับ
โป๊ะเลย โป๊ะเลย
ยี่สิบบาทครับ
ยี่สิบบาทค่ะ
กีฬาที่วัด ไม่ใช่เซ็นทรัล ก็นั่นน่ะสิมากางเต็นท์ทำอะไรแถวนี้
อ้าวแต่เมื่อกี้ไม่ใช่สองคนนี้นี่จริงเมื่อกี้เราเดินผ่านมีผู้ชายคนหนึ่งอยู่ตรงเนี้ยแต่ไม่ใช่ไม่ใช่ครอบครัว
ใช่ไหม
เมื่อกี้ผมไปห้องน้ำมั้งครับ
นี้
เธอ เธอว่างกันหรือไงเนี่ย
ครับ
เนอะเธอว่างกันหรือไงเนี่ย
สอนให้ลูกขายของ
เอาไหมครับยี่สิบบาทครับ
เอาไหมเธอ
อ่ะอุดหนุนไป
เอาไหมคะ
รับต้องบอกว่ารับไหมคะ
เอาไหมคะอ่ะขายเองรับ
รับไหมคะ
รับไหมคะ
รับ
นี่นี่หน้าอะไรนะ
หนูเด็กหญิงอะไรคะลูกอะไรนะมีย่า
มีก้ามีญ่า
เออ
ไม่ใช่ค่ะ
ชื่ออะไรนะลูก
เอาสองถ้วยค่ะ
มิกกับ
เออ โอ๊ยเขิน ใครอยากขายของอ่ะแม่หรือลูกอ่ะ
ลูกอยากขายของค่ะ
สองอันก็
อ่ะ ค่ะ
ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณครับ
วันหลังจะมาอุดหนุนใหม่
ขอบคุณครับ
ได้สิ
โป๊ะหนักเลย โป๊ะหนักเลย
เรา
เขารู้เลยอะ เขารู้เลยแสดงว่าเขาอยู่สี่คนน่ะไม่ work ยี่สิบบาทรับไหมคะ
มามีเอานี้ให้แล้วหนูใส่ถุงแล้วหนูก็ให้
ใหม่ๆเลยนะ
ยี่สิบบาทค่ะ
เมื่อกี้ที่คุยนานๆนี่คือเขาจำได้
ใช่เขาบอกทำไมมาสอนลูกเหรอว่างว่างเหรอหรืออะไร
เออ
คนนึงบอกเขาอยากให้ลูกมาขายฝึกขายของ
เออ
ตอบให้เสร็จสรรพเลย
นี่ ผัดเวรต้องผัดเวรต้องไงอยู่ด้วยกันสี่คน
เวลาเราขายของเห็นไหมของมันไม่ได้ขายกันง่ายๆนี่เพิ่งขายไปได้ได้แค่ร้อยกว่าบาทเองใช่ไหมคะ ยี่สิบบาทค่ะ
อ๋อเอานี้อันหนึ่งแล้วก็
อันนี้อันหนึ่งนะ
ลูกโตเร็วๆนะ โตเร็วมาก
โตแล้ว
เห็นแต่เล็กๆอันนี้โตเป็นสาวแล้ว
ขอบคุณค่ะสแกนได้ค่ะอร่อยนะคะ
สแกนนะคะ
ขอบคุณค่ะ ฮะ จำได้จำคนนี้ได้
ได้
จำไม่ได้
ฉันต้องเอาคนนี้กลับไปละ
เขาจะมีกันไม่ได้
น้องนี
น้องนีนี่
ฮะ
คนจำได้หมดเลย
น้องนีคนจำได้หมดเลยเหรอแล้วคุณแม่อะ
แม่แม่เขาจำไม่ได้เขาจำแม่ไม่ได้เหรอ
ของคนแรกจำไม่ได้
เอาเหรอเอาแล้วเมื่อกี้ก็จำได้เหรอ
เมื่อกี้จำได้
เอ้า
ยี่สิบบาทครับ
เอาเค้ก เอาเป็นส้มค่ะ
ส้มนะส้ม
ใช่ค่ะแล้วก็
ส้มอยู่คนนั้นเดี๋ยวดี
เอานี้ก็ได้ค่ะ
อันนี้นะครับเอาแค่สองอันเหรอครับอ๋อนี่พี่ผมมีอันนี้ด้วยนะอันนี้เอ่อ เนี่ย ห้าพันเก้าเหลือห้าร้อยเอาไหม เอาไหมนายเขาให้มาปีใหม่ ผมไม่ได้ใส่ครับห้าพันเก้า ขายห้าร้อยเอาไหมไม่เอาหรอเพื่อเอาไปให้ที่บ้านไงห้าร้อยเองนะ
ลองเอาอันนี้
โอเค เดี๋ยวแป๊บนึงมิกมิกอันนี้ครับมิกใส่ซองหน่อยห้าพันเก้าห้าร้อย
แล้วหนูแล้วหนูไปตามคนมาซื้อให้
อ๋อไปตาม
เอานี้หนึ่งอันค่ะพี่ปอแล้วก็อันนี้
ของหนูสี่สิบนะคะ
ขอบคุณครับ ไม่กล้าเขาจำนาดีได้อะ เขาบอกเขาเอานี้หนูของหนูไม่ใส่ถุงครับพี่ป๊อกเขาพูด
ที่เคยซื้อ
ไม่ใช่อะ รีบทำตัวขั้นสุดนะยี่สิบบาทครับ ยี่สิบบาทครับ
แต่ยังไงพี่ก็จำได้แต่ยังไงพี่ก็จำได้ ลูกเอ๊ะลูกเรา
อันนี้นะครับ
ใช่ค่ะแล้วก็อันนี้หนึ่ง ผู้หญิงไปไหนน้องผู้หญิง
น้องนีไปเดินเล่นแล้วครับน้องนี ขอบคุณครับอ่ามีเก็บครับ
หนูขอดูอีกรอบได้ไหมรองเท้าอ่ะ
ได้สิ
หนูขออนุญาตถ่ายรูปให้คนที่จะใส่
ได้เลยได้เลยนี่ไซส์สิบไซส์สิบ ยู เอส นี่ ยี่สิบบาทครับ
เอาไหน
นี่คือ ซื้อรองเท้า เอาไม่ว่าเขาจะไปงานขายเพื่อนหรือว่า ขายอะไรก็แล้วแต่เขาจะขายรองเท้าเสมอ
เอาวันไหนครับอันนี้โอเค
ห้าร้อยเหมือนเดิม
เอาไหม
เอา
ได้ได้
ขอบคุณค่ะเอาตังค์ด้วยเอาตังค์ด้วย
แต่ถ้าเปิดต้องเอาสองพันนะ
นี่น่าจะดีลรองเท้าได้นะครับ ร้านรองเท้า ร้านขนมขายอะไร ไปแล้วรองเท้า
เค้กยี่สิบบาทครับ
ขนมปังสามสิบจ้ะ
ใช่ อร่อยอันนี้ทำมาสดๆเลยครับ
พี่ป๊อกไม่เอาเพลงใหม่เหรอคะ
อะไรนะ
จำได้
อ๋อ
หนูจำพี่ได้
ใครอ่ะ
พี่ป๊อกไง พี่ป๊อกกับพี่มากกี้ไง
ไม่ใช่
ไม่ใช่ได้ยังไง
ไม่ใช่เราชื่ออะไร
มีแล้วก็ นี่
ฮะ
พี่ป๊อกจำไม่ได้
เอาเค้กเอาเค้กไหมครับ ป๊อกไหนวะเนี่ย
ไม่ใช่
เอาเอาเอารถนี่เหรอครับ
ค่ะเอาอันนี้หนึ่งค่ะ
ครับ
อันนี้ชิ้นหนึ่ง
ขอบคุณครับนี่เดี๋ยวแป๊บนึงเพอิญนายเขาให้มาตอนปีใหม่ ผมก็ไม่ได้ใส่แบบนี้ด้วยเขาขาย หกพัน กว่าบาทเนี่ยพี่ให้ห้าร้อยเอาไหม เอาป่ะ เนี่ย
โอ้ พี่ผู้ชายน่าจะใส่ได้
อ๋อ
ห้าร้อยจริงเหรอ
อ๋อ ห้าร้อยจริง
เอาแล้วแล้วพี่กล้ากล้าขายผมว่ากล้าซื้อ
อ๋อ แล้วขนมมาด้วยไหมฮะ
มีอะไรบ้างครับ
มีอะไรครับมีขายครับ
แนะนำหน่อยเร็ว
ขนมปัง
มี rainbow บลูเบอร์รี่ แล้วก็ลอดช่องช็อกโกแลตแล้วก็
อันนี้พี่เอาใช่ไหมครับ พี่ก็จะดูด้วย
ให้พี่เขาดูก่อนก็ได้
อ่ะให้พี่ดูก่อน
พี่ใส่ได้
สิบ ยู เอส ไม่ได้ต้องผู้ชายนะ
อันนี้อันนี้อันนี้
เดี๋ยวพี่ยืมข้างนึง
ได้ได้ได้
เอาส้มออกมา
ค่ะพี่เอา
โอเคครับ
ห้าร้อยใช่ไหมคะ
ห้าร้อยครับห้าร้อย
อ้าวกลายเป็นคนคุมแผงซื้อรองเท้า
ขอบคุณครับ
ถ้าพี่เขาไม่ออกของเขาแล้วนะ
นั่นแหละสิเมื่อกี้พี่น่าจะเอาอ่ะขอบคุณครับขอบคุณครับเฮ้ยรองเท้าฉันไปสองคู่เลยวะ โอ้ยเป็นใครใครก็เอาห้าร้อยบาทโอ้โหยิ่งกว่าให้เลยเนี่ย
เอาอันนี้อะไรอะคะ
อันนี้ช็อกโกแลตค่ะ
เอาช็อกโกแลตก็ได้ค่ะ
ทำไมวันนี้ถึงมาโซนนี้ได้อะคะ
โอ้ยผมก็ขายไปทั่วครับ
จริงเหรอ
ครับ
อันนี้ใครขายของน้องขายเองเลยใช่ไหมคะลงทุนเองหรือเปล่า
ค่ะ
ลงทุนเองหรือเปล่าคะ
มีลงทุนเองนะคะ
ขาย
ขอถ่ายรูปกับน้องได้ไหมคะได้ไหมคะให้ให้น้องถ่ายด้วยได้ไหมลูก
เนี่ยไปหาของกินไหมคะเดี๋ยวไปเดินดูของกินไหมหิวแล้วเนาะไป ฝากนะ
โอเคงั้นมีก้าเฝ้าร้านกันเลยดียี่สิบบาทครับ
ทุกอย่างยี่สิบบาทเลยเหรอ
ครับผม
เอาอันนี้หนึ่งแล้วก็อันนี้หนึ่งค่ะ
เอาสองอันนะครับ
เอาอีกไหม
เอาอีกไหม
งั้นเอาเป็นอันนี้หนึ่งก่อนเลย
อันนั้นอีกหนึ่งอันนะครับโอ้ผมดีใจมากเลยเมียผมไม่อยู่ผมขายของได้ นะอันนี้ผมแถมให้อีกอันนึงอันนี้อันนี้ไปด้วยให้แถมให้กลับมา
ขอบคุณนะคะ
เมื่อกี้เอาไปแค่สามชิ้นครับสิบบาท
พี่ไม่ต้องทอนค่ะ
ไม่เป็นไรผมแถมให้
พี่เอาไปเถอะ
เพราะว่า เขามาเขาจะเห็นว่าผมขายหมด ขอบคุณครับขอบคุณครับ
เอาสามชิ้น
มีสามอัน
สามอันโอเคสามอันหกสิบบาทจริงๆสามสิบแต่ผมลดให้
เอาเอาหมดเลยก็ได้
เอาหมดเลย เอาหมดเลยอ่ะถ้างั้นเดี๋ยวพี่จ่ายแค่แค่นี้พอที่เหลือผมแถมให้
หมดแล้ว
ดีใจจังเลย ขอบคุณค่ะ
ครับผมเนี่ยผมได้พาลูกกลับบ้านแล้ว ขอบคุณครับขอบคุณครับ
อันนี้
อันนี้ซื้อมาเท่าไหร่
อันนี้หกสิบบาท
หกสิบบาทในหมดเนี่ยหกสิบบาท พ่อค้าเขาแถมหรือยังไงครับ
ซื้ออันเนี้ยซื้อแค่เนี้ยแต่เขาแถมอันเนี้ย
พ่อค้าน่าจะอยากกลับบ้าน
ใช่ค่ะเขาบอกว่าอยากจะกลับพาลูกกลับบ้าน
โอ้ ขอบคุณมากครับขอบคุณครับ
หมดแล้วเหรอ
Yes
ทำไมขายดีจังเลยอะ
Yes ไปเราเก็บเก็บเก็บร้านกลับบ้านดีกว่า
Me, me and me, you did not get the jigsaw because we they say จะมีก้ากับมียานะ
ใช่ใช่เดี๋ยวนี้จะบอกให้ว่าคุณป้าบอกว่าเนี่ยจริงๆจำพวกเราไม่ได้ แต่เห็นน้องปุ๊บรู้เลย
อืม
แต่คุณทำได้ดี เพราะฉะนั้นยังไงเดี๋ยวนี้ก็จะให้รางวัล
ตั้งใจช่วยพ่อแม่ขาย
ให้จิ๊กซอว์ทั้งสองคนนะครับ โอเคไหมครับ
ดีไหม
Good job Good job พี่เมกน้องนี Good job ค่ะ
Now can you call me Mika?
โอเค
Now can you call me Mia?
Yes โอเคได้แต่ตอนนี้เดี๋ยวนี้จะแปลงโฉมแล้ว ไม่ไหวแล้ว
เฮ้ย
โอ้ยไม่ไหวอะอยากลอง
I cannot ฮะของนี้เลยเหรอ
พอไหวร้อนแสบ
ฮะ เสร็จแล้วจากการปลอมตัวขายของครั้งนี้บอกเลยว่าที่เราเห็นในละครเนี่ยปลอมมาก เพราะว่าคนจำได้ แต่ว่าเอาจริงๆมันก็ห้าสิบห้าสิบนะสองสามคนแรกอะจำกี้กับมิก้าสองคนไม่ได้
โอ้
นี่
โห
ชอบมาก
ชอบมากชอบมาก
ไหนดูซิว่ากว่าจะขายของแต่ละทีเนี่ยมันง่ายหรือมันยากคะ
No, not easy.
Not easy เลยเห็นไหม
ง่ายมาก
บอกง่ายมากนั่งอยู่เฉยๆตุดหมึก เงินเนี่ยหายากเราต้องใช้แบบประหยัดเข้าใจไหม โอเคไหมคะ แล้วก็ตั้งใจทำงานตอนโต
มีคุณป้าบอกใส่วิกป้าก็จำได้นี่คนหนึ่งละ แล้วก็น้องคนหนึ่งมาซื้อ เอ่อหนูเอานี้ค่ะพี่ป๊อก
นี่สนุกมากเลยอ่ะ ครั้งเนี้ย
อ่ะ อย่าลืมกดอ่า
นี่แต่อยากจะบอกนะว่า โอ้ขายหมดเลยนะครับ ขายหมดเลยนะครับ
ขายหมดเพราะ
เนี่ยหน้าตาดูไม่ค่อยน่าเชื่อถือเท่าไหร่เลย
เออ ขายหมดเพราะอะไรเล่าเขาไปหน่อยสิ
เออ
ผมไปสัมภาษณ์มานะ
ใช่ก็ไม่อยู่อะกลับมาอีกทีนึงค่ะ
เออ ขายหมดแล้ว
ยังไง
พอยูไม่อยู่อ่ะเขาเดินเข้ามากันใหญ่เลย แล้วก็เอาอันนี้แล้วบอกเอาแค่นี้เหรอครับเอาแค่นี้เหรอครับเขาบอกอ่ะงั้นเอาอันนี้ด้วยเอาอันนี้ด้วย
ไม่รู้อ่ะไอไปดูในเทป
ไอ้ก็เลยใจดี ไอ้ก็เลยใจดี บอกว่าถ้างั้นผมแถมให้ไปด้วยอีก
แถมให้หมดทั้งร้านเลยเหรอ น่าเกลียดมาก แต่ตอนนี้ฉันตึงคิ้วฉันมากเลยอ่ะโอ้ยกาวมันเริ่มแห้งแล้วทุกคน
เออ เอาเริ่ม
นี่ผมขายรองเท้าได้ด้วยนะ
อ่า
ผมว่า
เออ
เอาไหมผมมีนี้ นายให้มาปีใหม่ ผมไม่ใส่
นายมีเรื่อง story นะ นายให้มาปีใหม่ แล้วผมไม่ใช้ผม ผมขายห้าร้อย
เขาเชื่อไหมไม่เชื่อ
เออ
ไม่เชื่อเขาเขาเหมือนเอื้อมอ่ะ เหมือนจะพูดอะไรก็พูดมาเถอะ แต่ว่าเออสนใจที่มันห้าร้อยมันถูก
เออ ราคาดี
อย่าลืมอะไร
อย่าลืมเลยคะอย่าลืมเลยคะ
เนี่ยอย่าลืมกด subscribe
โอ้พี่มิกส่งอย่างได้เลย
กดไลค์
ไอ้
กด
กดแชร์
ด้วยนะคะ
กดกระดิ่ง
กดกดกระดิ่ง
ด้วยนะคะ บ๊ายบาย
บ๊ายบาย